สบายดีสบายดีมื่อนี้ค่ะพระเจ้าจะมาแนะนําวิธีการเริ่มต้นใช้งานเกี่ยวกับ Power Point วิธีเริ่มต้นใช้งานเกี่ยวกับ Power Point เฮาไปเบิ้องน้ากันเลยหนึ่งเมนถ้าสมมุติว่าเฮาเปิด Power Point ขึ้นมาแบบนี้นะน,นี้เมนหน้าต่างของโปรแกรมขั้นตอนการเปิดแทมันก็คือ Word อ Excel ธรรมดา,าด้วยการคลิกขวาอาจะโชว์ให้เห็นเลยเนาะ ถ้าหน้าต่างของโปรแกรมมันจะมีอยู่แบบนี้นะสมมุดว่านี่เนาะแล้วเอาก็คลิกใส่บันเลยใส่ไอคอนของโปรแกรมแบบนี้ก็เลือกนิ้วมันจะมีประเภทเจียให้เลือกอันนี้เป็นประเภทหน้าสไลด์อ่าในคำศัพท์ของ powerpoint เิ้นาหน้าสไลด์เบิ้นหน้าเจียหน้าสไลด์หน้าสไลด์น,ลนี่จะมีหนึ่งสองอันนี้เป็นเจียเป่าที่เราออกแบบเองแล้วอันนี้นี่จะเป็น,นเจียที่มีสีพื้น ตามหูปแบบมันนี่เลยเนาะจะมีสีพื้นให้อัตโนมัติเขามักสีใดเขอก็เลือกันเลยว่าจะมาพรมสีฟื้นเลยแต่ถ้าเขาอยาก็แบบเองเขาก็เเือกเจียเปล่าแบบนี้กรณีนี้อาจารย์พาเลือกเจียเปล่าเนาะออกมาแบบนี้ในหน้าของ powerpoint นีในหนาโบเมนว่าเฮาพิมพิมพิมแล้วเต็มหน้าเจียละวบแมนมันจะเพิ่มให้เฮาเองเนาะมันก็เฮาต้องได้เพิ่มหน้าก็คือว่าโบคือเว r ร์เนาะคถ้าเป็นเว r ร์ตใเฮาพิมแล้วเฮาพิมพิมพิมไปเต็มหน้าที่นื่องมันกระตกไปใบที่สองเองแต่ว่าอันนี้เฮาต้องได้เพิ่มให้มันวิธีเพิ่มมีอยู่สองวิธีวิธีที่เนื่องก็คือเฮาคลิกเซอ่านี่เนาะหลังจากนั้นเฮาก็กด Enter ที่เป็นคีย์บอร์ดมันก็จะไดนาม่เห็นบอกแบบนี้หรือว่าอีกวิธีเนื่องก็คือ ก็จะออกมาให้เล <an> ือกรูปแบบของนาเจียว่าเราจะใส่น้าเจียแบบใดมีหัวข้อนึ่งแลืมีหูปนึ่งหรือว่ามีหัวข้อนึ่งหรือมีรูสองอันหรือว่ามีหัวข้อนึ่งมีหัวข้อน้อยแล้วจึงมีรูปจังสีเนอก็เลือกตามหน้าเวียกของเราเลยว่าเราจะใส่น้าเจียประเภทใดแบบนี้เนาอเห็นไหมแล้วถ้าสมมติเราเลือกพิษประเภทสมมติว่าธรรมดาใบนี้จะเป็นใบที่สามใบนี้จะเป็นใบที่สอง เราสามารถย้ายได้ด้วยการกดค้างไว้แล้วก็ลากขึ้นลากลงแบบนี้อันนี้แมนการย้ายหน้าสไลด์เนึ่งเมนเพิ่มหน้าเนาวิธีเพิ่มหน้าแมนกดแบบนี้ลหละเอ t นเตอร์ลงอยู่แป้นคีย์บอร์ดหรือว่าเข้าโฮมแล้วเข้านิวสไลด์จะได้หน้าไหมวิธีแล้วก็ย้ายหน้ากดค้างไว้แล้วลากขึ้นลากลงแบบนี้เลยอันที่ต่อมาก็คือว่าถ้ากรณีที่เราเลือกหน้าประเภทหน้าสไลด์พิษสมมติว่า อันนี้นี่แทนที่จะมี2อูฮบมันจะว่ามีฮูบเดียวมันบอกเขากับมักเลือกไม่อยู่นี่เลือกเดินนี่โบเมนว่าเพิ่มเนาะเลือกฮูบแบบของนาสไลด์โดยการเข้าโฮมเข้าเลเยอร์ก็เลือกฮูบแบบตามต้องการเลยจังสิ เห็นว่าเปลี่ยนรูปแบบหน้าให้อันนี้นี่แม่การเพิ่มรูปแบบหน้าของสไลด์หลังจากนั้นเห็นบอนใน p พาเวอร์ไฟนี่มันจะเป็นเจียขาวๆเห็นบอถ้าเราต้องการใส่สีพื้นให้มันเดอเราจะฮหดแนวใดการใส่สีพื้นมันเข้าดีไซน์ อันนี้นี่รวมแต่ม็นสีพื้นวันหนอสีพื้นจะมีอยูย่สแบบเด้อมีสีพื้นอัตโนมัติกับสีพื้นที่เขากําหนดเองอันนี้มันสีพื้นอัตโนมัติก็คือถ้าเขาเลือกหูบแบบใดทุกหน้าสไลด์จะเป็นแบบนั้นตั้งแ่่น้าทีหนึ่งจำน้าสุดท้าย เอาเพิม่มไหมก็จะเป็นคือกันอันนี้เอิ้นว่าสีพื้นอัตโนมัติเลือกเลือกหูแบบใดสีพื้นก็จะเป็นแบบนั้นตั้งแต่หน้าที่หนึ่งจุมหน้าสุดท้ายเนาะตามหูแบบของมันกําหนดเองเลยแบบนี้เห็นบ่อันนี้เป็นสีเนาะฟากเบื้องแดมน่แมนเลือกประเภทเราฟากเบือ้องวาเรนวาเรียนี่แมนหูแบบของสีอันนี้น่แมนประเภทน่แมนสีแล้วแต่เนาะว่าฮามักสีแบบใดเห็นบ่อันนี้อันนี้แม่น สีพื้นอัตโนมัติโดยการเข้าดีไซน์แล้วก็เลือกอยู่กองดีไซน์นี่เลยถ้าเขาบ่ต้องการใส้เขาก็เลื่อนมาซอกหาตัวที่มันว่างเราแปลว่าโปใไซบวันนี้ถ้าสี่พื้นที่กำหนดเองสมมติว่าเขาอยากให้หน้าที่หนึ่งมีเป็นสีหนึ่งหน้าที่สองเป็นสีหนึ่งหน้าที่สามเป็นสีหนึ่งหน้าที่สี่เป็นสีหนึ 3, น 4, น 4, น 4, น่งก็คือเข,เข้านี่เลยก็เข้าดีไซน์คือกาเนานหลังจากนั้นก็เข้า format background คลิกเข้าไปบันนี้มี solid fill solid fill นี่จะเป็นสีเดียวเนาะคือตัวอยากจะใส่ให้ไปเบิ้งแต่ละมวลเลยเดอ้ออันนี้มันสีสีล้วนแบบนี้เนะาะบันนี้มาข้อที่2องเนาะ gradient fill กาเดนเฟียนี่จะแม่นสีผสมเดี๋ยวสมมติว่าเามากสีได้เ่าเอาสีที่หนึ่งผสมกับสีที่สองแล้วเขาบมากให้ทางลู่เป็นนี่เขาอยากให้มันเอียงสีอันนี้แม่นบนฮูบเบบมันอยากให้มันอยู่มุมเจ๋อเจ๋อทายเจ๋อขวดตามฮูมันนี่เลยแล้วอันนี้นี่แม่นปรับองศากันเปาองศาของสีเนาะว่าจะให้มันเข้มอยู่บนไหนให้มันจางอยู่บนไหนอันนี้แม่นองศาของสีม a กแนวใดก็เลือกเอาเลยนาะตาม ตามที่ต้องการเลยอันนี้มันข้อที่2บวันนี้มาข้อที่3 picture or check or check t o f f e l อันนี้มันเป็นแพทเทิร์นหลายๆเนาะมีแพทเทิร์นเป็นรูปลายไม้ลายลายไม้ลายปลาหรือว่าจะเป็นเก้านี่เลยเนาะบอล picture นี่เนาะเอา insert ก็ได้ก็คือ insert นี่ก็จะแม่นรูปรูปที่อยู่ในขอมฮาถ้าเฮาต้องการให้มาเป็น background โดยการเข้าเอาก็เลือ,อก picture or check c h e คทูเฟีลหลังจากนั้นก็มาเข้าอินเ r t เข้า from มไฟล์ฟอร์มเอลเลือกรูปที่เราต้องการให้มาเป็น Background หรือ Insert ก็จะได้เนาะแบบนี้ถ้าจะเอารูปบ,บันนี้สมมุติว่ามีสไลด์ต่อมาตัว p a t เทิร์นฟอันนี้นี่มันรูหลายๆเป็นมาหลายแบบนี้เนาออันนี้นาะถ้าต้องการสีพื้นที่เป็นลายบันนี้ถ้าถามว่า ในกรณีที่เฮาใส้สีพื้นที่เฮากำหนดเองนะเฮาอยากให้ทุกสีนะเป็นลายแมงกระเบือใน,นไดโบไดเดอร์บแมนวเฮดโบไดแต่เฮากำบนจจำเป็นว่าอันนี้เฮาก็ต้องเข้าไมา้เข้าไม้สมมติเราเฮาเข้ามา,มมาแล้วเฮามาัามากตัวแมงกระเบือนนี่เฮาอยากให้ตัวนี้เลยเป็นสีพื้นของเฮาเฮาก็คลิกใส่มันแล้วเข้านี่เห็นบอกแอ p พลาย O ูนี่แปลว่าใส่เมดทุกหน้าให้เป็นอันเดียวกันพอเพียงต่กด a อป ly ทุกหน้าก็จะเป็นสีพื้นคือกันเมดเลย ถ้ายางยกเลิกเด้เห็นเ่าไรคลิกสซมันแล้วมันจะมีรีเซ็ตคลิกสซมันแบบนี้เรามันจะมีรีเซ็ตอันนี้มันเป็นถ้าเขาเลือกอ่าทุกหน้าเป็นสีพื้นเดียวกันนี่เวลาเขายกเลิกเขาต้องมายกเลิกอยู่พี่เนาะเปลว่าโปไซเข้าดีไซน์แล้วเห็นบอกเจีวเป้าอยู่นี่แปลว่าโปไซเขากดนี่มันก็จะโอกเมื่อนี้แมนขันตอนการใส่สีพื้นขันถ้าว่ากรณีที่เขาใส่สีพื้นที่เขากำนดเองแล้วเขายากยกเลิกหน้าใดสิเขากดเข้าไปบอกมันจะมี รีเซ็ตแบ็กกราวอันนี้แปลว่าปรไซร์รีเซ็ตแบ็กกราวคันแอปพลายทูออแปลว่าใส่ทุกหน้าให้เป็นคือกันถ้ารีเซ็ตแบ็กกราวแปลว่ายกเลิกบปไซสีอ้าวผ่านกันใส่สีพื้นหรือว่าการเริ่มต้นใส่งานพาวเวอร์พอยของเฮาก็ได้สิ้นสุดแล้วนอฉะนั้นหากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ขอให้ท่านแชร์และแท็กค่ะคนที่ท่านฮักเพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ให้แก่กันและกันขอขอบใจหลายๆ